สวัสดีค่ะ เอื้อค่ะ ฟาร์มสุขเอื้อยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆ unpack เสาไม้เลื้อยที่ซื้อมาจาก shopee ในราคาเริ่มต้น 19 บาทค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่ถูกเลยนะ แต่ว่าพอโอนตังแล้วก็เจอร้านที่ถูกกว่านี้นะคะ คือราคา 16 บาท แล้วหน้าตาเหมือนกันเลยด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังดีกว่าต้องมาเสียเวลา แล้วก็อาจจะต้องลงทุนเรื่องพวกวัสดุในการทำด้วยเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นลักษณะการแพ็คสินค้าของเขานะคะ น่าจะเป็นกระสอบปุ๋ยแล้วก็พันติดด้วยเทปใสพันมาค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวค่ะ ส่วนตัวเอื้อคิดว่าโอเคนะ ไม่จำเป็นต้องใส่กล่องก็ได้ แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยนะคะเพื่อนๆ เอื้อใช้เวลาแกะค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่าเขาติดเทปใสมาทั่วทั้งอันเลย ถ้าจะกรีดให้ขาดเลยก็เสียดายกระสอบเนาะ เผื่อว่าต้องใช้ประโยชน์ ก็เลยตัดบางส่วนออกจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะคะ แกะได้แล้วค่ะทุกคน เอื้อว่าหน้าตาก็เหมือนกับที่เขาโพสต์ไว้ในเว็บ Shopee เลยนะคะ เอื้อสั่งมาทั้งหมด 3 ขนาดค่ะเพื่อนๆ ราคาก็ตามที่เอื้อโชว์ไว้ในคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะ ตัวที่ถูกที่สุดราคา 19 บาท ความยาวทั้งหมด 30 เซนติเมตรค่ะ เอื้อซื้อมาจากร้านนี้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆสนใจจะได้ลองเข้าไปสอบถามหรือว่าสั่งซื้อสินค้าจากร้านนี้ได้ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆก็สามารถ search หาได้ทั่วไปในตลาดออนไลน์เลยนะ อย่าง Shopee เองก็มีหลากหลายราคามากๆเลย เดี๋ยวเอื้อจะลองแกะออกมาดูทีละอันเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้คือตัวที่เอื้อบอกว่าราคา 19 บาท ความยาว 30 เซนติเมตรค่ะเพื่อนๆ เอื้อลองวัดดูแล้วนะคะ ความยาว 30 เซนติเมตรจะเป็นความยาวส่วนของใยมะพร้าวประมาณ 20 เซนติเมตร แล้วก็ส่วนของก้านที่เหลือประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ ขนาดประมาณนี้เอื้อมองว่าเหมาะสำหรับพวกไม้เลื้อยที่มีจำนวนใบไม่ถึง 10 ใบค่ะเพื่อนๆ จริงๆก็เหมาะสำหรับการทำฟอร์มเลื้อยเล็กๆ น่ารักน่ารักเอาไว้ตั้งโชว์เหมือนกันนะคะเนี่ย แต่สำหรับเอื้อไซส์นี้เอื้อคงไม่ซื้ออีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันน่าจะเล็กเกินไปสำหรับการใช้งานของเอื้อเอง ส่วนขนาดที่เหลืออีก 2 ขนาดที่เอื้อสั่งมาก็จะเป็น 80 เซนติเมตร แล้วก็ 40 เซนติเมตร ซึ่งอันนี้คิดว่าโอเคสำหรับการใช้งานส่วนตัวของเอื้อค่ะ เอื้อเปรียบเทียบให้ดูทั้ง 3 ขนาดเลยนะคะโดยรวมแล้วเอื้อก็ถือว่าสินค้าตัวนี้โอเคเลยนะคะ เอื้อให้ผ่านค่ะ ตรงปกส่งไวแพ็คดี ราคาไม่แพง ส่วนคุณภาพสินค้าก็ตามมาตรฐานทั่วๆไปค่ะ เดี๋ยวเอื้อจะเอามาขึ้นหลักให้กับเจ้าต้นออมชมพูของเอื้อนะคะ แต่ว่าจะใช้เสาค่อนข้างยาวนะ ไอตัว 30 เซนติเมตรเนี่ยไม่น่าจะพอนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอื้อจะใช้เป็นตัว 80 เซนติเมตรนะคะ จะได้ทำเป็นฟอร์มเลื้อยสูงๆไปเลยค่ะ ยังไงถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ เอื้อก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องฟาร์มสุขเอื้อกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ